สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มาคุยไรเที่ยวทิพย์ทั่วโลก พาไปทำความรู้จักกับประเทศต่างๆ พอสังเขป เรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่น่าสนใจ ซึ่งคุณกำลังอยู่กับดิฉัน Kana Shine อีกเช่นเคยค่ะ เอาล่ะ ทุกท่านคณากลับมาแล้ว ช่วงนี้บู๊งานหลักหนักนิดนึงเลยมาช้า หวังว่าจะมีคนรอฟังมั้ง <laughs> โอเคค่ะ เราไปเที่ยวทิพย์กันมาเกือบจะทุกทวีปแล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งทวีปที่เรายังไม่ได้ไปเลย นั่นก็คือทวีปอเมริกาใต้นั่นเองค่ะ ดินแดนลาติน สาวสวยหนุ่มหล่อหลากเชื้อชาติ หลากภาษาที่มีความโดดเด่น โดยในวันนี้ประเทศที่เราจะกำลังพูดถึงตั้งอยู่ตรงกลาง ระหว่างทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ และมีทะเลชื่อดังที่ชื่อทะเลแคริบเบียน ใบ้ให้ขนาดนี้แล้วน่าจะรู้แล้วนะคะ นั่นก็คือประเทศคิวบานั่นเองค่ะ มีชื่อเสียงเรื่องทะเลกับธรรมชาติที่งดงามจนได้ฉายาว่าไข่มุกแห่งทะเลแคริบเบียน จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้น เชิญไปรับฟังกันได้เลยค่ะ คิวบาไข่มุกแห่งทะเลแคริบเบียน ประเทศคิวบามีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐคิวบา ตั้งอยู่ระหว่างทวีปอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้ เป็นจุดบรรจบของมหาสมุทรแอตแลนติก ทะเลแคริบเบียน และอ่าวเม็กซิโก ภูมิประเทศทางทิศตะวันออกเป็นเทือกเขาสูง บริเวณกลางเกาะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ส่วนทิศตะวันตกเป็นที่ตั้งของฮาวาน่า เมืองหลวงของประเทศที่มีอีกชื่อว่าลาอาบานา และเกาะปกครองพิเศษ คิวบามีพื้นที่ 110,861 ตารางกิโลเมตร ใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการ มีจำนวนประชากร 11,450,000 คน ข้อมูลเมื่อปีคศ 2009 นะคะ โดย 73% เป็นคนผิวขาวเชื้อสายสเปน 51% เป็นลูกผสมอย่างเมสติโซ ซึ่งก็คือลูกผสมอินเดียแดงกับยุโรป หรือมูลัตโต ลูกผสมระหว่างคนผิวขาวเชื้อสายอเมริกากลางใต้กับคนผิวดำ 11% เป็นคนผิวดำ และ 1% เป็นคนจีน คิวบามีลักษณะภูมิอากาศแบบเขตร้อน ในช่วงฤดูฝนก็คือเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม และช่วงฤดูแล้งคือเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายน จึงมีระดับน้ำฝนที่แตกต่างกันมาก ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ป่าแถบนี้ บริเวณทิศใต้ของคิวบาติดทะเลแคริบเบียน จึงมีแดดแรงและอากาศที่ร้อนจัด ส่วนทางทิศเหนือติดมหาสมุทรแอตแลนติก อากาศจะเย็นและมีความแปรปรวนมากกว่า คิวบาอยู่ในหมู่เกาะแคริบเบียนที่ประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่หลายเกาะ ถือว่าอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ มีประเทศสำคัญสำคัญซึ่งขึ้นชื่อเรื่องหาดทรายสวยงาม น้ำทะเลใส และอากาศอบอุ่นอย่างจาเมกา เปอร์โตริโก บาฮามาส หรือแม้แต่เฮติ มนุษย์คือครอบครัวเดียวกัน ชาวคิวบาชอบแนวคิดเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างเสมอภาค เด็กๆจะถูกสอนให้ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นมาโดยตลอด ถ้าเห็นว่ามีคนกำลังลำบาก พวกเขาก็จะช่วยเหลือ แม้จะไม่รู้จักกัน การที่คนคิวบามีน้ำใจแบบนี้ทำให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ จนถึงกับพูดว่าแม้เดินเที่ยวคนเดียวกลางดึกก็ยังปลอดภัยแบบ 100% แม้คิวบาจะเป็นประเทศที่มีประชากรหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่รวมกัน ทั้งคนผิวขาว คนผิวดำ มูลัตโต เมสติโซ แต่กลับไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติให้เห็นเลย นั่นเป็นเพราะรัฐบาลหลังการปฏิวัติของฟิเดล คาสโตร มีนโยบายต่อต้านการแบ่งเชื้อชาติ ในขณะเดียวกันก็ได้สร้างบรรยากาศที่เท่าเทียมกันทางสังคมขึ้นมาด้วย ชนพื้นเมืองของคิวบากับการรุกรานจากสเปน คิวบามีอารยธรรมของตนเองมาเนิ่นนานตั้งแต่สมัยชนเผ่ากวานาอาตาเบ ซิโบเน่ และแคริบเบียนที่ได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์กินคน กระหายเลือด จนเข้าสู่ยุคใหม่สมัยชนเผ่าตาอีโน ที่มีวัฒนธรรมและการทำเกษตรกรรมที่เจริญก้าวหน้า โคลัมบัสค้นพบเกาะแห่งนี้ขณะสำรวจเส้นทางเดินเรือใหม่ในปีค.ศ. 1492 และชื่อคิวบาก็ตั้งขึ้นเพื่อระบุว่าเป็นเกาะทางทิศตะวันตก แต่ความโหดร้ายได้เริ่มขึ้นในปีค.ศ. 1510 เมื่อดิเอโก เบลาสเกตผู้พิชิตแห่งสเปน ได้เข้าโจมตีคิวบาเพื่อยึดเป็นอาณานิคม ทำให้ชนพื้นเมืองถูกใช้แรงงานอย่างหนัก ทั้งขุดทองและปลูกอ้อย การต่อต้านของชนพื้นเมืองกับทาสผิวดำ ในศตวรรษที่ 16 ทั้งความรุนแรงจากสเปน และการเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ทำให้จำนวนชาวพื้นเมืองลดลงอย่างรวดเร็ว สเปนต้องหาแรงงานมาชดเชยด้วยการพาทาสผิวดำมาจากแอฟริกา ซึ่งคนผิวดำเหล่านี้ได้กลายเป็นประชากรส่วนใหญ่ของคิวบา แต่เพราะการขูดรีดอย่างหนักของรัฐบาลสเปนทำให้เกิดกบฏคนผิวดำในปีค.ศ. 1812 และนำไปสู่สงครามอิสรภาพแห่งคิวบาครั้งที่ 1 ในปีค.ศ. 1868 นี่คือเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่ทำให้ชาวคิวบาหลายเชื้อชาติรวมกันเป็นหนึ่ง ปลดแอกความเป็นทาสสู่อำนาจหลังปฏิวัติ อิสรภาพของคิวบากับรัฐบาลเผด็จการ เนื่องจากสเปนละเลยสนธิสัญญาเลิกทาสและการปฏิรูปทางเศรษฐกิจและการเมือง จึงเป็นชนวนให้เกิดสงครามอิสรภาพแห่งคิวบาครั้งที่ 2 ขึ้นในปีค.ศ. 1895 มีทหารร่วมต่อสู้เพื่ออิสรภาพกว่า 400,000 คน จนปีค.ศ. 1898 เรือรบเมนของอเมริกาเกิดระเบิดขึ้นบริเวณอ่าวฮาวาน่าทำให้อเมริกาประกาศสงครามกับสเปนอย่างเป็นทางการ สุดท้ายอเมริกาเป็นผู้ชนะ และคิวบาได้รับอิสรภาพที่รอคอย แต่แล้วอเมริกากลับครอบงำการเมืองของคิวบาโดยแต่งตั้งโตมุส ปาลมาขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนแรกในปีค.ศ. 1902 เศรษฐกิจคิวบาเริ่มแย่ลงจากระบบทุนนิยมของอเมริกา หลังการเปลี่ยนขั้วอำนาจโดยประธานาธิบดีฟลูเกนเชียล บาติสตาในปีค.ศ. 1933 ชาวคิวบาเริ่มเข้าสู่การเมืองแบบเผด็จการ แต่ยังอาศัยความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากอเมริกาอยู่ การปฏิวัติคอมมิวนิสต์ของฟิเดล คาสโตร ฟิเดล คาสโตรร่วมจัดตั้งทหารกองโจรกับเชกูวาราเพื่อต่อต้านรัฐบาลเผด็จการของฟูเกนเชียล บาติสตาและทำการปฏิวัติสำเร็จในปีค.ศ.
1959 ฟิเดล คาสโตรขึ้นเป็นประธานาธิบดีขับเคลื่อนประเทศด้วยระบอบสังคมนิยม และยังปฏิรูประบบเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อเล่นงานธุรกิจอเมริกาโดยเฉพาะ เช่น การบังคับให้ธุรกิจและที่ดินภายใต้กรรมสิทธิ์ของอเมริกาตกเป็นของรัฐ ซึ่งอเมริกาแก้เผ็ดด้วยการปิดกั้นทางเศรษฐกิจ งดการค้าขายระหว่างประเทศ ทำให้เศรษฐกิจคิวบายังฝืดเคือง แต่ปัจจุบันคิวบาเริ่มนำนโยบายเศรษฐกิจแบบทุนนิยมมาใช้ และเน้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อดึงเม็ดเงินจากต่างชาติเข้าประเทศ บุคคลสำคัญผู้นำการปฏิวัติ โคเซ มาตี บิดาแห่งอิสรภาพ โคเซ มาตี นักประพันธ์ชาวคิวบา ผู้กลายเป็นหนึ่งในนักปฏิวัติแห่งคิวบา เมื่ออายุ 16 ปี มาตี้ได้เข้าร่วมในสงครามอิสรภาพแห่งคิวบาครั้งที่ 1 แต่ไม่สำเร็จ จึงลี้ภัยไปสหรัฐอเมริกา จนปีค.ศ. 1894 เขาได้จัดตั้งคณะปฏิวัติคิวบาขึ้นที่นครนิวยอร์กเพื่อเข้าร่วมสงครามอิสรภาพครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นสนามรบสุดท้ายในชีวิตของเขา ถึงตัวจะตายแต่อุดมการณ์ของเขายังถูกถ่ายทอดไปสู่ชาวคิวบาทุกคน จนในที่สุดคิวบาก็ได้รับชัยชนะในสงครามอิสรภาพ นอกจากโคเซ มาตี้จะเป็นที่รักของชาวคิวบาแล้ว เขายังเป็นผู้ริเริ่มงานประพันธ์แนวใหม่ ที่ถ่ายทอดแนวคิดผ่านบทกวี ซึ่งมีหลายบทที่แสดงถึงสิทธิมนุษยชน เชกูวารา มิตรสหายผู้เสียสละ เชกูวาราเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางของอาร์เจนตินา เขาจบการศึกษาคณะแพทยศาสตร์ในกรุงบัวโนสไอเรส แต่ชะตาชีวิตกลับพลิกผัน เพราะการท่องเที่ยวกับเพื่อนทั่วลาตินอเมริกาทำให้เขาได้เห็นความยากจนข้นแค้น จึงตัดสินใจจะช่วยเหลือทุกคน ในปีค.ศ. 1956 เขาเข้าร่วมการปฏิวัติต่อต้านรัฐบาลคิวบาในฐานะแพทย์ทหาร แต่เมื่อการปฏิวัติสำเร็จ เชกูวาราได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจนกลายเป็นผู้นำสำคัญของคิวบา รองจากฟิเดล คาสโตรเท่านั้น แต่ 6 ปีหลังการปฏิวัติครั้งใหญ่ เชกูวาราได้ตัดสินใจออกจากคิวบาเพื่อไปสนับสนุนการปฏิวัติในคองโกและโบลิเวียแทน จนในปีค.ศ. 1967 เขาถูกกองทัพโบลิเวียจับกุมในข้อหาซ่องสุมทหารกองโจรและถูกสังหารทันที เชกูวาราได้แต่งหนังสือเรื่องมนุษย์กับสังคมนิยมในคิวบาและสงครามกองโจรที่ถ่ายทอดถึงทิศทางของสังคมที่แตกต่าง แนวคิดและบุคลิกลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้เชกูวาราเป็นที่นับถือของหนุ่มสาวทั่วโลก ฟิเดล คาสโตร นักปฏิวัติสังคมนิยม ฟิเดล คาสโตร อดีตทนายความที่กลายเป็นผู้นำซึ่งครองอำนาจนานที่สุดในประวัติศาสตร์คิวบา เนื่องจากไม่พอใจรัฐบาลเผด็จการของประธานาธิบดีฟูเกนเชียล บาติสตา คาสโตรจึงใช้โอกาสครบรอบวันเกิด 100 ปีของโคเซ มาตี ในวันที่ 28 มกราคม ค.ศ. 1953 เริ่มการปฏิวัติด้วยการโจมตีค่ายทหารมองกาดา แต่การโจมตีครั้งนั้นล้มเหลว คาสโตรถูกจับ แต่เขาแก้ต่างให้ตัวเองได้สำเร็จด้วยวาทะที่กินใจว่าประวัติศาสตร์จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉัน หลังถูกปล่อยตัวคาสโตรพบกับเชกูวาราที่เม็กซิโก และวางแผนปฏิวัติร่วมกัน ในปีค.ศ. 1956 คาสโตรกลับมายังคิวบาและได้ต่อสู้กับรัฐบาลด้วยทหารกองโจร จนวันที่ 1 มกราคม ปีค.ศ.
1959 ประธานาธิบดีฟูเกนเชียล บาติสตาได้หลบหนีไปจากคิวบา การปฏิวัติประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นคาสโตรได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแทน มีการปรับแผนด้านเศรษฐกิจ การศึกษา การรักษาพยาบาลใหม่หมด และมุ่งให้ความช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานและเกษตรกรที่ยากจน แต่ประชาชนที่เป็นชนชั้นกลางขึ้นไปกลับเดือดร้อนจนต้องออกไปอยู่ต่างประเทศ ปัจจุบันชาวคิวบามองคาสโตรว่าเป็นทั้งวีรบุรุษนักปฏิวัติ และผู้นำเผด็จการที่ทำให้เศรษฐกิจคิวบาย่ำแย่จากความขัดแย้งอันยาวนานกับอเมริกา แต่เขาก็ยังได้รับเสียงสนับสนุนจากคนจำนวนมากเพราะนโยบายการรักษาพยาบาลและการศึกษาฟรี ความสัมพันธ์ระหว่างคิวบากับอเมริกา การเข้าแทรกแซงสถานการณ์ภายในของอเมริกา ด้วยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ของคิวบาที่ตั้งอยู่ระหว่างทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ทำให้คิวบาค่อนข้างสนิทสนมกับอเมริกาอย่างมาก นับตั้งแต่สมัยตกเป็นอาณานิคมของสเปน อเมริกาถือเป็นคู่ค้าน้ำตาลรายใหญ่ที่สุดของคิวบา จนเมื่อสเปนประกาศยอมแพ้สงครามแห่งอิสรภาพ อเมริกาจึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือคิวบา โดยมีเงื่อนไขว่าอเมริกาต้องเข้าร่วมการเมืองและสร้างฐานทัพในคิวบาได้ และนั่นคือหมากตัวแรกที่อเมริกาวางไว้เพื่อครอบครองคิวบา ต่อมาเมื่ออเมริกาเริ่มกระจายกำลังทหารพันธมิตรไว้ทั่วประเทศ แล้วกดราคาที่ดินของคิวบาให้ต่ำสุด เพื่อรับซื้อในราคาที่ถูก รวมถึงการคอร์รัปชันโดยรัฐบาลที่นิยมอเมริกาของฟลูเกนเชียบาติสตา ซึ่งทำให้ชีวิตของชาวคิวบาลำบากมากขึ้นไปอีก การยุติความสัมพันธ์ทางการทูตกับอเมริกา เพราะการคอร์รัปชันของรัฐบาลบาติสตาเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น และอเมริกาก็หยุดช่วยเหลือรัฐบาลคิวบาอย่างกระทันหัน ทำให้การปฏิวัติของฟีเดลคาสโตรประสบความสำเร็จ แต่แล้วคาสโตรกลับประกาศตัวเป็นสังคมนิยม สั่งยึดที่ดินรวมถึงธุรกิจต่างๆที่เป็นกรรมสิทธิ์ของอเมริกาเข้ารัฐจนหมด ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศตกต่ำถึงขีดสุด จนอเมริกาสั่งห้ามไม่ให้มีการทำการค้ากับคิวบาอีกต่อไป ไม่เพียงความสัมพันธ์ทางการทูตกับอเมริกาจะยุติลงเท่านั้น ยังรวมไปถึงประเทศแถบลาตินอเมริกาอื่นที่อยู่ภายใต้อำนาจของอเมริกาอีกด้วย คิวบาจึงต้องผูกสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียตที่เป็นประเทศสังคมนิยมเหมือนกันแทน วิกฤตการณ์ขีปนาวุธกับการปิดกั้นของอเมริกา หลังตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับคิวบา อเมริกาพยายามทุกวิถีทางเพื่อโค่นอำนาจของฟิเดลคาสโตรลง แต่นั่นกลับเป็นการบ่มเพาะความเกลียดชังให้ชาวคิวบามากขึ้น ในปีค.ศ. 1962 ทั้งโลกต้องตกตะลึงเมื่อสองมหาอำนาจเผชิญหน้ากันโดยมีคิวบาเป็นศูนย์กลาง สหภาพโซเวียตเข้ามาสร้างฐานปล่อยขีปนาวุธในคิวบา เพื่อตอบโต้ที่อเมริกาสร้างฐานปล่อยขีปนาวุธในพรมแดนตุรกีโซเวียตทำให้อเมริกาตัดสินใจใช้วิธีกักประเทศ ห้ามเรือทุกชนิดเข้าออกน่านน้ำคิวบาในระหว่างการตกลงเรื่องถอนฐานปล่อยขีปนาวุธของทั้งสองประเทศ แต่สถานการณ์กลับยิ่งน่าวิตกเมื่อโซเวียตยิงขีปนาวุธใส่เครื่องบินลาดตระเวนของอเมริกา อีกทั้งการตกลงเพื่อยุติความขัดแย้งเริ่มไม่เป็นผล แต่ในที่สุดเหตุการณ์ก็ยุติเมื่ออเมริกาและโซเวียตได้มีการเจรจาลับว่าจะถอนฐานปล่อยขีปนาวุธออกจากตุรกีและคิวบาตามลำดับ จากผลลัพธ์นี้ทำให้คิวบารู้สึกว่าถูกโซเวียตหักหลัง ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศจึงเริ่มแย่ลง และอเมริกาก็ตัดขาดคิวบาในทุกด้านอย่างสมบูรณ์ การเริ่มเป็นประเทศของคิวบา เนื่องจากเศรษฐกิจตกต่ำถึงขีดสุดทำให้ชาวคิวบาจำนวนมากต้องทำงานหนัก บางคนยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อหลบหนีเข้าอเมริกาจนนำไปสู่การเรียกร้องประชาธิปไตยของชาวคิวบา เพื่อให้เศรษฐกิจไม่ผูกขาดอยู่กับรัฐเผด็จการอีกต่อไป ในที่สุดคิวบาก็ค่อยๆเปิดประเทศมากขึ้น ด้านรัฐบาลอเมริกาเองก็เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศขึ้นใหม่ โดยอนุญาตให้ชาวอเมริกันทำธุรกิจและเข้าออกประเทศคิวบาได้อย่างเสรี การเมืองของคิวบา คิวบามีการปกครองแบบสังคมนิยมที่ทรัพย์สินส่วนใหญ่รัฐบาลเป็นผู้รวบรวมและแจกจ่ายให้ประชาชนอย่างเท่าเทียม มีระบบพรรคการเมืองเดียวคือพรรคคอมมิวนิสต์ แบ่งอำนาจการปกครองออกเป็น 3 ส่วน ฝ่ายนิติบัญญัติระบบสภาเดียวเรียกว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติ มีวาระ 5 ปี ประกอบด้วยสมาชิก 614 คน ซึ่งผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการพิเศษ ส่วนผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจากสมาชิกสภา จะก้าวสู่ตำแหน่งประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พร้อมกับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหาร สุดท้ายคือฝ่ายตุลาการถูกแต่งตั้งโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และมีหน้าที่ดูแลศาลอื่นๆ ในระดับภูมิภาค เศรษฐกิจของคิวบา แผนเศรษฐกิจภายใต้ระบอบสังคมนิยม เศรษฐกิจของคิวบาอยู่ได้ด้วยการควบคุมจากรัฐบาลกลาง สินค้าที่ผลิตขึ้นภายในประเทศจะถูกจัดสรรไว้ ส่วนหนึ่งเพื่อการส่งออก อีกส่วนจะถูกส่งไปศูนย์จำหน่ายที่ชื่อว่าโบเดกาเพื่อขายให้แก่ประชาชน ในอดีตคิวบาเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่ของโลก เพราะลักษณะทางภูมิศาสตร์ทำให้ต้นอ้อยเติบโตได้ดี หลังจากนั้นมีการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านอื่นแทน เช่น การท่องเที่ยว เหมืองแร่ แต่เพราะการปิดกั้นทางเศรษฐกิจจากอเมริกาและการล่มสลายของสหภาพโซเวียตทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ จนในปีค.ศ. 1993 คิวบาจึงเริ่มรับเอานโยบายทุนนิยมเข้ามาใช้ สกุลเงินของคิวบา หน่วยสกุลเงินของคิวบาแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ คิวบาเปโซ CUP ถือเป็นสกุลเงินหลักในประเทศ และ Convertible Peso CUC หรือสกุลเงินที่ออกมาเพื่อใช้แทนดอลลาร์สหรัฐ โดย 1 ดอลลาร์สหรัฐมีค่าเท่ากับ 1 CUC และ 1 CUC มีค่าเท่ากับ 24 CUP แสดงให้เห็นว่าสกุลเงินในประเทศถูกกว่าสกุลเงินที่ใช้ทดแทนเงินภายนอกมาก แต่ทั้ง CUP และ CUC สามารถเรียกรวมกันง่ายๆว่าเปโซ ในคิวบาตามร้านค้าจะไม่ค่อยรับ CUC มากนัก หรือรับก็จะมีมาตรฐานค่าเงินต่างกัน จึงมักเกิดกรณีที่ชาวต่างชาติจ่ายเงินเกินจำนวนบ่อยๆ ทุนนิยมงอกเงยท่ามกลางมรสุมสังคมนิยม คิวบาเปิดตัวสู่นานาประเทศด้วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว วัฒนธรรมทางดนตรีที่มีเอกลักษณ์ แหล่งซิการ์ชั้นเลิศ และเหล้ารัมอันลือชื่อ ล้วนดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมากมายจากทั่วโลกเดินทางสู่คิวบา แต่เศรษฐกิจที่เฟื่องฟูย่อมเกิดคู่กับความยุ่งยากในสังคม ซึ่งความแตกต่างของรายได้จากการท่องเที่ยว ก่อปัญหาให้กับสังคมแห่งความเท่าเทียมของคิวบาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และการที่รัฐบาลจำกัดขนาดของกิจการในประเทศทำให้เกิดปัญหาเรื่องที่พัก แท็กซี่ และร้านอาหารไม่เพียงพอรองรับนักท่องเที่ยว วัฒนธรรมการเดินทางของคิวบา ถึงถนนหนทางในคิวบาจะดีแล้ว แต่การขนส่งแก๊สและน้ำมันยังเป็นไปอย่างไม่ทั่วถึง ดังนั้นการใช้รถสาธารณะจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด พาหนะยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติคือแท็กซี่ หรือจะนั่งโกโก้แท็กซี่ รถสามล้อสีสันสดใสที่ปรับปรุงมาจากรถจักรยานยนต์ก็ดูน่าสนใจไม่แพ้กันสำหรับรถบัสโดยสารในคิวบามี 2 ประเภท อย่างแรกคือเบียซุน เป็นรถที่นักท่องเที่ยวใช้สำหรับการเดินทางระยะไกล จุดเด่นอยู่ที่ความรวดเร็ว สะดวกสบาย และมีห้องน้ำในตัว แต่คนท้องถิ่นจะเลือกนั่งรถอีกชนิด นั่นก็คืออัสโตร เพราะค่าใช้จ่ายแค่1 ใน 3 ของเบียซุนเท่านั้น แถมยังมีเส้นทางการเดินรถที่หลากหลาย แต่ต้องแลกกับการใช้เวลาอยู่บนรถนานขึ้น และที่ขาดไม่ได้ในการท่องเที่ยวคือ รถไฟที่ทั้งสะดวกและปลอดภัย นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเช่นกัน สำหรับการจราจรในตัวเมืองคิวบานั้นไม่ต้องแปลกใจหากเห็นขบวนพาเหรดรถเก่า พร้อมใจกันพ่นควันพิษใส่อากาศ เพราะรถทั้งหมดเป็นรถยนต์จากอเมริกาที่ผลิตตั้งแต่ก่อนปีคศ 1950 เป็นรถที่มหาเศรษฐีในยุคก่อนการปฏิวัติใช้กัน แต่ด้วยสถานการณ์ปิดกั้นทางเศรษฐกิจทำให้คิวบานำเข้ารถยนต์ไม่ได้ จึงจำเป็นต้องนำรถเก่าๆไปซ่อมและนำกลับมาใช้ใหม่ ปัจจุบันนี้รถเก่าหายากกลายเป็นจุดเด่นบนท้องถนนของคิวบาไปแล้ว วัฒนธรรมอาหารกับเกษตรอินทรีย์ ในช่วงสหภาพโซเวียตล่มสลาย การนำเข้าอาหารและเครื่องมือการเกษตรถูกตัดขาด เกิดภาวะขาดแคลนอาหารขั้นรุนแรงทั่วคิวบา เพราะไม่อาจจะทำเกษตรได้ แม้สถานการณ์จะเลวร้าย แต่คิวบากลับถือเป็นโอกาสพัฒนาเทคนิคการทำเกษตรอินทรีย์ที่ปลอดจากสารเคมี และในที่สุดพวกเขาก็พลิกฟื้นที่ดินที่รกร้างให้เป็นแหล่งปลูกผักและธัญพืชได้อีกครั้ง นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอาหารคิวบาได้ชื่อว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เพราะเน้นผักสดและรสชาติดั้งเดิมของวัตถุดิบ เช่น ถ้าเป็นเมนูเนื้อก็จะปรุงด้วยส้มและกระเทียม หรือถ้าหุงข้าวก็จะใส่ถั่วลงไปด้วย และที่ขาดไม่ได้คือเหล้ารัมจากอ้อย ซึ่งเป็นเหล้าประจำชาติของคิวบา ถูกใช้เป็นส่วนผสมในค็อกเทลกว่า 100 ชนิด การรักษาและการศึกษาฟรี นโยบายสุดเจ๋งของประเทศสังคมนิยม ในคิวบาจะมีผู้นำแต่ละท้องถิ่นคอยดูแลสุขภาพของประชาชน ถ้ามีชาวบ้านเจ็บป่วย แล้วผู้นำท้องถิ่นรักษาไม่ได้ ก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลใหญ่ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น รัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด แม้แพทย์ในคิวบาจะไม่เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดมากนัก แต่ก็มีเทคนิคด้านอื่นที่ยอดเยี่ยม และกำจัดโรคโปลิโอได้เป็นที่แรกในโลกด้วย ส่วนนโยบายการศึกษาฟรีเริ่มมีขึ้นหลังการปฏิวัติทำให้ปัจจุบันอัตราการเรียนรู้หนังสือของชาวคิวบาสูงถึง 99.8% เลยทีเดียว คิวบาความลงตัวของดนตรีหลายเชื้อชาติ ดนตรีของคิวบาได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอันหลากหลายที่ผสมผสานตามแต่ละยุคสมัย เริ่มตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมที่ดนตรีพื้นบ้านของสเปนได้เผยแพร่เข้ามาจนกลายเป็นเพลงคันทรีหรือกวาคีรา เข้าสู่ช่วงการอพยพของทาสผิวดำชาวแอฟริกา ผู้ให้กำเนิดจังหวะรุมบ้ากับคองกาจนราวปีคศ 1950 สหรัฐอเมริกาก็ส่งเพลงแจ๊สเข้ามาเป็นต้นแบบของจังหวะมัมโบและชาชาชาดนตรีคิวบาสร้างขึ้นมาในรูปแบบเพื่อการเต้นรำมากกว่าการฟัง เพราะเป็นสิ่งบันเทิงใจเพียงสิ่งเดียวของบรรดาทาสผิวดำในสมัยอาณานิคม และประเพณีนี้นั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของชาวคิวบาอย่างแยกไม่ออก ซึ่งจังหวะดนตรีคิวบาได้รับความนิยมไปทั่วโลกได้แก่ จังหวะมัมโบ ชาชาชา และลุมบ้า ซาลซ่าทฤษฎีบทแห่งจังหวะละติน ซาลซ่าคือดนตรีลาตินแนวใหม่อันโด่งดังที่เกิดจากการรวมดนตรีอย่างบอสซาโนวาของบราซิล โดมินิกัน และโคลัมเบียเข้ากับดนตรีพื้นบ้านของคิวบา โดยมีความพิเศษอยู่ที่ทำนองอันเร่าร้อนดุเดือด เหมือนกับซอสซาลซ่าที่ร้อนแรง การบรรเลงดนตรีซาลซ่าของคิวบาประกอบด้วยเครื่องดนตรียุโรปที่เข้ามาตั้งแต่ยุคอาณานิคม เช่น เปียโน ทรัมเป็ต ฮาร์ป ไวโอลีน กีตาร์ และทิมพานี รวมถึงเครื่องดนตรีประเภทเคาะของแอฟริกาอย่างคองกาและบองโก ที่สร้างจังหวะและเสียงที่หลากหลายได้เป็นอย่างดี บัวนาวิสตาโซเชียลคลับเป็นชื่อของคลับแบบจำกัดสมาชิกที่ตั้งขึ้นเพื่อทำกิจกรรมทางดนตรีในเมืองฮาวาน่า เริ่มกิจการตั้งแต่ปีคศ 1930 และปิดตัวลงในปีคศ 1940 คลับนี้ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ไรคูเดอร์ นักกีตาร์ชาวอเมริกันรวบรวมผู้มีฝีมือในดนตรีคิวบาทำอัลบั้มชื่อเดียวกันกับคลับขึ้นในปีคศ 1969 จนเกิดกระแสคลั่งไคล้ดนตรีคิวบาทั่วโลก ด้วยยอดขายอัลบั้มกว่า 3 ล้านแผ่น สมาชิกในวงเป็นสุดยอดฝีมือเริ่มจากคอมเปเซกุนโด ผู้เชี่ยวชาญด้านกีตาร์ รูเบน กอนซาเลส นักเปียโนระดับตำนาน อิฟราฮิม ฟอเรล นักประสานเสียง เรื่องราวของพวกเขาถูกสร้างเป็นภาพยนตร์สารคดีโดยวิม เวนเดอร์ส ผู้กำกับภาพยนตร์ชาวเยอรมันอีกด้วย ศิลปินเอกแห่งคิวบา เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ ความภาคภูมิใจของคิวบา เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ ชาวอเมริกันผู้โด่งดังในฐานะนักเขียนแห่งประเทศคิวบา เฮมิงเวย์อาศัยอยู่ที่ฮาวาน่ามากกว่า 20 ปี เป็นเจ้าของงานเขียนมากมาย เช่น เต่าผจญทะเล รักระหว่างรบ และศึกสเปน โดยเฉพาะเต่าผจญทะเล ถูกแต่งขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเกโกริโอ ฟอนเตส ชาวประมงในหมู่บ้านโกซิมา นี่คือนิยายขนาดสั้นที่ทำให้เขาได้รับรางวัลพูลิเซอร์ในปีคศ 1953 รวมถึงรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปีคศ 1954 แต่เฮมิงเวย์กลับยกรางวัลนี้ให้แก่พระแม่เวอร์จิน เดลาการิดัส นักบุญผู้ปกป้องดูแลคิวบา ซึ่งเป็นการแสดงความรักที่เขามีต่อประเทศคิวบาอย่างสุดซึ้ง ในปัจจุบันโรงแรม คาเฟ่ และร้านอาหารต่างๆ ที่เฮมิงเวย์เคยใช้บริการ ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในคิวบาไปแล้ว วีโฟรโด ลัม ปิกัสโซแห่งคิวบา วีโฟรโด ลัม ศิลปินผู้ต้องการแสดงวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของแอฟริกาคิวบา ผ่านผลงานศิลปะระดับโลก เขาเกิดในครอบครัวที่มีพ่อเป็นชาวจีน และแม่เป็นลูกครึ่งมูลัตโต เมื่ออายุได้ 20 ปี ลัมเดินทางไปสเปนเพื่อศึกษาศิลปะยุโรป ตลอด 14 ปีที่อยู่ที่นั่น เขาได้รับอิทธิพลภาพวาดของปิกัสโซ ในปีคศ 1941 ลัมกลับมาที่คิวบาอีกครั้ง จากนั้น 2 ปีภาพ The Jungle ก็ได้ปรากฏสู่สายตาชาวโลก และยังมีผลงานชื่อโลกที่ 3 ที่เขียนขึ้นเพื่อแสดงความยินดีต่อความสำเร็จในการปฏิวัติคิวบา เป็นผลงานที่แสดงถึงศาสนาของแอฟริกา และประวัติศาสตร์ของลาตินอเมริกาเชิงเสมือนจริง เบสบอลกีฬาอันดับหนึ่งของคิวบา กีฬาที่ได้รับความนิยมสูงสุดในคิวบาคือเบสบอล ไม่มีบันทึกแน่ชัดว่าได้รับความนิยมตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ชนพื้นเมืองเผ่าตาอีโน ก็มีการละเล่นที่คล้ายกันเรียกว่าบาเตริยัน ซึ่งไม่แปลกที่ชาวคิวบาจะดูคุ้นเคยกับกีฬาเบสบอล ภาพเด็กๆถือไม้เบสบอลเป็นภาพที่เห็นได้ไม่ยากตามลานกว้างในหมู่บ้าน ยิ่งช่วงเวลาเปิดฤดูการแข่งขันเบสบอลทั่วประเทศ ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคม จะพบเห็นแฟนเบสบอลผู้คลั่งไคล้อยู่ทุกที่ในทุกเมืองเลยทีเดียว แต่เพราะไม่มีการแข่งขันเบสบอลอาชีพ บรรดานักกีฬาที่มีพรสวรรค์จึงหาเงินได้ไม่มากเหมือนนักกีฬาในต่างประเทศ ทีมชาติคิวบานับเป็นตัวเก่งในการแข่งขันเบสบอลระดับโลก และถือเป็นเกียรติยศอันยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่ได้เป็นตัวแทนประเทศเข้าแข่งขัน นักกีฬาที่มีความสามารถจะได้รับการทาบทามให้เข้าร่วมทีมเบสบอลในอเมริกา แต่เพราะต้องลี้ภัยไปอยู่ที่นั่น นักกีฬาหลายคนจึงยอมปฏิเสธเงินมหาศาลบอกปัดการคัดเลือกไป ศาสนาในคิวบา การเผยแพร่ของศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเริ่มมีอิทธิพลต่อชนพื้นเมืองในประเทศแถบลาตินอเมริกา ตั้งแต่มีการบุกเบิกเส้นทางสู่โลกใหม่ของนักเดินเรือชาวยุโรป ซึ่งถือว่าเป็นการเผยแพร่ความเชื่อศาสนาในทวีปใหม่ เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญที่ต้องกระทำ ในคิวบานอกจากอารยธรรมทางศาสนาของชนพื้นเมืองจะถูกชาวสเปนทำลายลงแล้ว พวกเขายังถูกบังคับให้เปลี่ยนมานับถือคาทอลิก ซึ่งรวมถึงทาสผิวดำที่เข้ามาในภายหลังด้วย เช่นเดียวกันกับประเทศแถบลาตินอเมริกาอื่นๆ ที่มีประชากรนับถือคาทอลิกถึง 72% ภายหลังการปฏิวัติในปีค.ศ. 1959 ฟิเดล คาสโตรเห็นว่าศาสนาเป็นสิ่งที่ขัดขวางความเจริญก้าวหน้า และขัดขวางการปฏิวัติสู่ระบอบสังคมนิยม จึงมุ่งจำกัดอิทธิพลของศาสนาจนกระทั่งในปีค.ศ. 1991 มีการยกเลิกการกีดกันศาสนาจึงมีผู้นับถือศาสนาคริสต์มากขึ้น คาทอลิกที่สะท้อนวัฒนธรรมลาตินอเมริกา เพราะคิวบามีวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในประเทศ มีรูปแบบที่แตกต่างไปจากคาทอลิกดั้งเดิม ทั้งพิธีกรรมและความเชื่อทางศาสนาได้ถูกดัดแปลงให้เข้ากับประเพณีแต่ละท้องถิ่น โดยเฉพาะรูปปั้นพระแม่มารีจะมีใบหน้าต่างกัน ในโบสถ์กาเรกลาที่ฮาวาน่า มีรูปปั้นพระแม่มารีใบหน้าสีดำที่กำลังอุ้มทารกเยซู ซึ่งถือเป็นการคุ้มครองบรรดาลูกเรือที่ออกทะเล พระองค์มีอีกชื่อในแบบซันเตเรียว่ามายา ซันเตเรียความเชื่อพื้นบ้านที่รวมเข้ากับคาทอลิก ซันเตเรียมีความหมายว่าการชุมนุมของพระเจ้า เป็นศาสนาที่พบได้เฉพาะในคิวบาเท่านั้น ซันเตเรียเกิดจากการที่รัฐบาลสเปนกดขี่และกีดกั้นศาสนาของชาวแอฟริกาผิวดำที่เชื่อในพระเจ้าหลายองค์ จนชนเผ่าโยรูบาแห่งแอฟริกาใต้ไม่พอใจ จึงเปลี่ยนเทพเจ้าประจำชนเผ่าของตนให้มีลักษณะคล้ายกับนักบุญคาทอลิกเพื่อเป็นการปกปิด แรกเริ่มพวกคาทอลิกถือว่าซันเตเรียเป็นนิกายนอกรีตจึงไม่ยอมรับและพยายามกีดกันออกจากสังคมแต่แล้วชาวแอฟริกาก็ดูแลเทพเจ้าของเขาได้ด้วยวิธีการที่ฉลาดหลักแหลม สำหรับเทพเจ้าของชนเผ่าโยรูบาจะเรียกว่าโอริซา ซึ่งซันเตเรียมีสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์แทนโอริซามากกว่า 40 พระองค์ อยู่ในคราบนักบุญคาทอลิก ประกอบด้วยเทพเจ้าทั้ง 3 อันเป็นหนึ่งเดียวกันก็คือ โอลาดูมาลา โอลูดุน และโอโลฟินโด ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าสูงสุดของชนเผ่าโยรูบา เปรียบได้กับพระบิดา พระบุตร และพระจิตของคาทอลิก และยังมีการนับถือมายาซึ่งเป็นพระแม่ของเหล่าโอริซาในฐานะเดียวกันกับพระแม่มารีอีกด้วย ซันเตเรียได้เป็นศาสนาที่ถูกต้องตามกฎหมายในปีค.ศ.
1950 และกลายเป็นศาสนาที่ชาวพื้นบ้านนับถือมากที่สุดในปัจจุบัน พิธีการของซันเตเรียจะรวมการเต้นรำกับเพลงไว้ด้วยกัน จนกลายเป็นศิลปะประจำชาติ มรดกโลกของคิวบา เขตเมืองเก่าแห่งฮาวาน่าและป้อมปราการ เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีคศ 1982 เขตเมืองเก่าแห่งฮาวาน่าตั้งอยู่ทิศเหนือของฮาวาน่า เมืองหลวงคิวบาในปัจจุบัน ถูกค้นพบโดยชาวสเปนเมื่อปีคศ 1519 ต่อมาได้กลายเป็นจุดพักเรือขนสมบัติ และยังเป็นเมืองท่าเพื่อการค้าระหว่างสเปนกับประเทศอาณานิคม อาคารในเขตเมืองเก่าถูกสร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมแบบบาโรกผสมผสานกับนีโอคลาสสิกยุคศตวรรษที่ 16-18 ป้อมปราการซานเปโตรเดลาโรกาแห่งซานติอาโกกูบา เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีคศ 1997 เป็นป้อมปราการชายฝั่งทะเลโจวานนี บัตติสตา อันโตเนลี วิศวกรทหารเป็นผู้ออกแบบในปีคศ 1638 ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องท่าเรือซานติอาโก ซึ่งตั้งอยู่บนรากฐานอาคารยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาอิตาลี นับเป็นป้อมปราการที่อนุรักษ์ลักษณะอาคารแบบสเปนเอาไว้เป็นอย่างดี มีกำแพงสูงชันที่สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานของโจรสลัด แต่ก็ต้องพังทลายเพราะถูกโจมตีหลายครั้ง รวมถึงเกิดแผ่นดินไหว จึงมีการสร้างขึ้นมาใหม่ภายหลังในปีคศ 1755 ถูกใช้เป็นสถานกักกันนักโทษทางการเมือง หุบเขาวียาเลส เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีคศ 1999 วียาเลสเป็นชื่อหมู่บ้านในจังหวัดปีนาเดลริโอ ตั้งอยู่ห่างจากเมืองฮาวาน่าไปทางทิศตะวันตก 120 กิโลเมตร ที่นี่คือพื้นที่ปลูกต้นยาสูบแหล่งใหญ่ของประเทศ โดยเฉพาะหุบเขาวียาเลส เป็นหุบเขาที่เกิดขึ้นจากการกัดกร่อนของหินปูนตามแนวชายฝั่งทะเล มีทิวทัศน์ที่หลากหลาย ทั้งหน้าผาสูง ที่ราบขนาดใหญ่และถ้ำธรรมชาติ กระจายอยู่ทั่วไป ที่วียาเลสปลูกพืชได้หลายชนิดรวมถึงกาแฟ ปัจจุบันที่นี่ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรม สถาปัตยกรรม ศิลปหัตถกรรม และดนตรีพื้นเมืองเอาไว้อย่างดี อุทยานแห่งชาติเดเซมบาโกเดลกรันมา เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปีคศ 1999 อุทยานแห่งชาตินี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดกรันมา ขึ้นชื่อด้วยลักษณะพิเศษทางธรณีวิทยา ทั้งหน้าผาหินปูนรูปขั้นบันไดที่เกิดจากการกัดเซาะของกระแสน้ำและกระแสลม รวมถึงแนวชายหาดอันงดงาม อุทยานแห่งนี้มีพื้นที่ 32,000 เฮกตาร์ มีพืช 512 ชนิด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 13 ชนิด สัตว์ปีก 110 ชนิด และสัตว์เลื้อยคลาน 44 ชนิด นอกจากนี้ยังมีร่องรอยอารยธรรมโบราณของชนพื้นเมืองตาอีโน่หลงเหลืออยู่ และนั่นก็เป็นเรื่องราวประเทศคิวบาที่คณานำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เราไม่ค่อยรู้จักมากเท่าไหร่ แต่ก็มีภาพภาพหนึ่งที่เรามักจะเห็นได้ที่ หลังรถสิบล้อ <laughs> นะคะ นั่นก็คือภาพของเชกูวารานั่นเองค่ะ มีชื่อเสียงมากจนมาถึงบ้านเราเลยนะคะ อย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ถ้าพูดถึง เรื่องชื่อเสียงก็คงจะเห็นได้บ่อยตามภาพยนตร์ฮอลลีวูด เรื่องที่ดังๆก็มีเรื่องPirate of the Caribbean หรือโจรสลัดแห่งทะเลแคริบเบียน ที่มีแรงบันดาลใจมาจากประเทศในแถบนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ทนฟังจนจบ ช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นวายกับงานหลักนิดนึงนะคะ เลยไม่ค่อยได้มาอัปเดตคลิปใน YouTube บ่อยมากนัก ทำเท่าที่มีเวลาทำหวังว่าทุกคนคงชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้หากคุณคิดว่ามันมีประโยชน์นะคะ ในส่วนตัวของคณานั้น ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เพราะว่าอัดพอดแคสต์วันนี้นั้น ดึกมาก ง่วงมาก อยากจะนอนแล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงาน สวัสดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ